สวัสดีค่ะ ครูติ๋วสาวบ้านนาจ้า ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านกันแล้วว้าวผู้ใดมาฮับนี่อ่านี่น้องนินใช่ไหมคะ โอ้ยน้องนิน
เดี๋ยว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 
น้องนินเจ้ามาเฝ้าหยัง
ไม่ไม่เอานินชั่งน้ำหนักก่อน
ไปนินขึ้นก่อนเลย
มาเร็วเร็วนินมา
ป่ะป่ะ
นินชั่งน้ำหนักมาแล้ว
อ๋อตอนนี้ ตอนนี้พี่บ่าวเบียร์กำลังจะชั่งน้ำหนักเอากับพี่นัทเด้อ มือนี้มือแรกเด้อ
เอาดูสิ
เอาเอา มามา
มา เอฟ ซี เราจะท้าแข่งวัดน้ำหนักื
อ มดาโลโตน
นิน นินเอ้ยมาเร็วเจ้าเนี่ยต้องตัวแรกเลยที่วัด
ไป ไป ไปขึ้นเร็ว
นิน
ไป
มานี่นะเร็ว
น่ารักดี
เอาขึ้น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 เอาดูที่กี่ขีดเอาเอาลองกระชั่งโอ้ยมันบ่ขึ้นเหรอเบียร์ฮะบ่ขึ้นบ่ปาดเอาครูติ๋วดูนะเดี๋ยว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 
เจ็ดสิบสองจุดหก
เท่าไหร่ เจ็ดสิบสองจุดหก
เฮ้ย เป็นไงคะ
บาทอ่ะจากหกสิบ
จากหกสิบห้า
จากหกสิบห้าครูติ๋วว่าพี่นัทเท่าไหร่ฮะ
หกสิบห้า
ฮะ
หกสิบห้า
อ่ะดูทำตัวของพ้องวันนี้
อ่ะ ทุกคน ว้าย ว้ายว้าย
หกสิบแปด
ว้าย
ขึ้นสามโลสี่โล
ว้ายพี่ พี่ พี่ หกสิบแปด เกินคาด
ขึ้นสี่โล
ป๊อ สงสัยเรากินข้าวอิ่มมาใส่เรากินข้าวอิ่ม
ป๊อดเรากินข้าวอิ่มเรากินข้าวอิ่มเรากินข้าวอิ่ม เอฟ ซี ดูนะนั่นทางดูจาก
อ่ะพี่ดูดู
หกสิบแปด
เราต้องยืนตรง
อ่ะครูติ๋ว ตั้ง
ๆ มาหนูใช่ไหม
ครูติ๋ว เออครูติ๋วอ่ะ
หนูน่ะ <laughs> ดูยากสี่สิบหก
สี่สิบหก โอ้ยพี่นกจ๋า
มามาพี่นกมา
ลองสิ
มาลองของใหม่
ลองสิ ลองของใหม่
เหนียวบ่
นะพี่นกลองของใหม่นะ
มามาดูพี่นกกัน
พี่นกได้เท่าไหร่ พี่นกได้เท่าไหร่ได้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 โอ้โหเห็นอย่างนี้พี่นกก็เจ็ดสิบเหมือนกันนะเนี่ย
เจ็ดสิบ
โอ้โห
พี่เบียร์พี่นกน่ะเราจ่อยกว่าเจ้าเด้อ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบแล้วนี่
โอ้
เจ้านำ
นินช่างนินช่างนินช่างมานินช่างนินช่าง
บอบอบอค่อยบอเสื้อค่อยบอเสื้อ
มานินช่างที่ลูก เอานิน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 ลูกยืนนี่ดิ
เออทำไมมวลมันไม่ขึ้นเนาะ
เออมันตัวน้อยเหรอบอมันไม่ขึ้นนะลูกฮะตัวน้อยนะบอไม่ขึ้นเนี่ยฮะ
เออ เออ
หิวอีกแล้วบอไปเดี๋ยวพี่นัทเอานมให้ไป
น้องหมาไม่ขึ้น มันหิว
น้องหมาไม่ขึ้นมันหิวมันหิวดีจ้ะดีจ้ะอีกตัวไปไหนน้ำไปไหน
น้ำนอนเลยนะเอามาแล้วมาแล้ว
น้ำ
อ่าน้ำน้ำ
น้ำเอ้ยมาพี่นัทแล้ว
น้ำเอ้ยเร็วเร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่งเร็วเร็ว
วิ่ง น้ำ
น้ำน้ำ
พี่นัทอยู่นี่
ไปไปไปหาพี่นัทเร็ววิ่งวิ่ง
เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไม่มันตัวเล็กกว่า
มันตัวเล็กกว่าเอ้ยมาแย่งเลย
ดูได้วิ่งอะ
มันไปไหนกันมา
มันต้องเลี้ยงคู่กันเนาะ
ใช่มันต้องเลี้ยงคู่กันไปไหนมา ไปไหนโอ้ยหิวแล้วเดี๋ยวก่อน อยู่นั่นนะน้ำให้ ไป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  ขอบคุณนะครับกลับมาบ้านแล้วจ้าแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้จ้าสวัสดีจ้าดูสิใครจะลด โอ้โหพี่นัทขึ้นมาสี่โลอ่ะ
หลักฐาน
ไอ้หนูขึ้นมาสี่โล
อ่ะพี่เพชรมาพี่เพชรมา
ไอ้ช่างสิ
มาลองดูก่อนมา
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาลองดูนี่หนูว่าขึ้นมาสี่โล
ไม่ขึ้นแต่อย่าให้มันลดนะ
เอาดูที่พี่เพชรเท่าไหร่เอา
ขึ้นไม่เป็นไรแต่อย่าลดพี่เพชรนะ โอ้ไม่เกินห้าสิบสามของพี่เพชรนะ
ห้าสิบสาม ประมาณนี้
นี่ค่ะ
คุณทิว เบียร์ มาดูขี้โพกหน่อยดิ โอ้ย
มีเบบีหนึ่งคนเนี่ยมีเบบีหนึ่งคน
เดี๋ยวก็นั่นนั่น
โอ้ยโอ้ย อ้าวสวัสดีครับ โอ้ยนอนตื่นเหรอหน้าตายังแบบงำๆเลยวันนี้ก็โชคร้ายอีกแล้วอ่ะทุกคนลืมขนมเธออ่ะโกกิ
หาแต่ขนมคน
เอาไปไหนแล้วอ่ะ เพื่อนชอบมาเล่นด้วย จ้าเอ๋ อืมชิมืออยู่นำบ่หืม หืม หืม แนวไหน หืม เอ้าเอ้าเอ้า เอ้า เขาเล่นกันนะคะน่ารักนี่นี่ ไม่เมื่อเด้อบ่มีวางอยู่เด้อ อยู่กับพี่นัทนี่แหละ อ้าวอ้าวอ้าว จะได้มีที่วิ่งเล่น เขาหยอกกันนะคะทุกคน โอ้ยมันหนุกนานหนุกนาน แล้วก็ตาน่ารักของเขา เอาเอา กันหูกัน เมื่อคืนก็นอนดมตูดกันอยู่เนี่ย นินและน้ำ กัดกันบอกคือเห็นอย่างกันน่ะ เอ้าเอ้า ว้าวว้าวว้าว มันถูก็ลอง <laughs> อยากคุยด้วย อืมอยู่น้องนินน้องน้ำ น้องนินน้องน้ำ <laughs> ไม่ใช่เรียกอะไร
เฮ้ย
โกกิเอ้ย
เช่นนะครับครับอันนี้ครับ
โกกิเบอรี่
เอาที่เอาชอครับ
<laughs>
เยอะแล้วนะครับ
เออโอ้ยโอ้ยเอ็นดูเอ็นดูโอ้ยโอ้ย อืม วันอังคารนะคะ
เดี๋ยววันอังคารค่อยกินลูก
อืมอืม อืมแม่ตาเยิ้มๆหนูง่วงเหรอนั่นน่ะ เพิ่งลุก
กินยาแก้หวัดเลยนะซึมๆได้
มันไม่สบายใช่ไหมพี่
ถ้าจมูกมันติดเชื้อมันจะเป็นหวัด
อืมหนูว่าตามันเยิ้มๆมันโดนหมอกเปล่าเมื่อคืนเนี่ย นี่ค่ะบรรยากาศ ยามเย็นชมวิวภูเขา โอเค เก๋เอ้ย ไหนแล้วอ่ะ โกกี ว้าวมีกระบองเพชรด้วย <laughs> มีน้ำก็หยอกกันอยู่ข้างล่างนะคะทุกคน ว้าวว้าว บรรยากาศ ยามเย็นๆ สวัสดีทุกคนนะคะ
ที่เธอนี้แอนใจให้ข้าข้างสองครับที่ที่สีแดงครับ ครับ หอมหน่อย นะครับ หอมครับ
<laughs> โอเคนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่การรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ